ไม่ย้อนมาไม่ย้อนมา
กลุ่มใหญ่มาแล้วนะกลุ่มใหญ่มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเรานั่งล่างนะครับ ผมก็กลัวจักรยานเซมาหาผมมันก็ต้องคอยนั่งแบบนั้นไม่ได้นะอันตรายครับ โอ้ยมาเต็มถนนเลยนะครับ ระวังนะครับระวังนะครับจักรยานมาเต็มถนนนะครับ ระวังนะครับระวังนะครับ มอไซค์วิ่งช้ามอไซค์วิ่งเร็วกว่านี้หน่อย
มอเตอร์ไซค์ครับครับมอเตอร์ไซค์ครับ
โอ้มอไซค์ มอไซค์เร็วกว่านี้เก้ มอไซค์ โอ้ย ไม่ได้ถ่ายรูปเลย ใช่ ผมขอโทษด้วยนะครับที่พูด เสียงดังนะครับต้องขออภัยนะครับ เนื่องด้วยนักปั่นไม่ปลอดภัยครับแบบเนี้ย แต่ไม่ได้ถ่ายรูปเลย
ไม่ใช่สักรูป
ไม่ได้ถ่ายสักรูปเลย ไม่ผมที่ผมไม่ได้ถ่ายเนี่ยผมจะคอยหยิบกล้องหนีครับ
จริงๆพอระยะห้าสิบ
ใช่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 พี่ไม่หรือว่ามอเตอร์ไซค์ไม่ออกก็ขี่เลยมาเลยไงพี่
มันต้องต้องก็ไป
เดี๋ยวเราจะไปที่ ภูเขา รุ่นผู้หญิงก็เข้าไปแล้วนะครับรุ่นผู้หญิงเข้าไปแล้วนะครับเมื่อกี้นี้